สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเรื่อง การบันทึกโน้ตนะครับ จากห้องหลักไปสู่ห้องย่อยนะครับ นะฮะ ยกตัวอย่างวันที่สี่ก็แล้วกันนะครับ ก็กดค้างที่รูปภาพนะครับ ย้ำนะครับ อันนี้เป็นของ Android นะครับ แล้วก็บันทึกลงไปที่เครื่องนะครับ ก็จะขึ้นข้อความว่าบันทึกแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กดย้อนกลับไปนิดนึง แล้วก็ ไปคลิกคลิกตรงนี้นะครับ สรุป meditation day โฟร์ ก็คือคลิกลงไปนะครับ ขยายขึ้นมาปุ๊บ กดค้างเอาไว้ครับ แล้วก็คัดลอก ข้อความจะไปอยู่ที่คลิปบอร์ดนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถทำต่อเนื่องได้เลยนะครับ ก็คือแบบฝึกหัด นะกดที่รูปภาพแล้วก็บันทึกลงเครื่องไป นะครับ จากนั้นก็ย้อนกลับ แล้วก็ มาคัดลอก นะแบบฝึกหัดนะครับ จากนั้นไปที่ห้องย่อย นะ ไปที่ห้องย่อย ก็จากนั้นไปที่โน้ตนะครับ นะฮะ อันนี้บังเอิญเมื่อกี้ผมลองทำไปแล้วนะครับ ก็กด เพื่อที่จะบันทึกนะครับ อันนี้เป็นรูปปากกากดลงไปนะครับ แล้วก็ ใส่ สรุปบท ภาวนานะฮะ จากนั้นก็กด ค้างนะครับ เลือกคลิปบอร์ด แล้วก็เลือก สรุป บทภาวนานะครับ วันที่สี่มาใส่ลงไปแล้วก็ โพสต์ลงไปนะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ กดเครื่องหมายบวกเพื่อโพสต์นะครับ โพสต์ ดึงแบบฝึกหัดมานะฮะ ภาพแบบฝึกหัดจากนั้นก็กดค้าง เลือกคลิปบอร์ด แล้วก็เลือก นะฮะ แบบฝึกหัดวันที่สี่ ทุกๆครั้งที่ท่านเอาไปลง ส่งในโน้ตนะทำโน้ตนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนวันที่ ผมสมมุติเป็นวันที่ยี่สิบแปดก็แล้วกัน เปลี่ยนวันที่ ครับ ก็ตรวจทานดูข้อความด้วยก็ดีนะครับ จากนั้นก็ บันทึกลงไป ก็อันเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการ สร้างโน้ตนะ ของ Android นะครับ ขอบคุณครับ